คอร์รัปชันคืออะไร
โกงชนิดหนึ่งซึ่งอยู่ในระบบ
มันไผๆก็คอร์รัปชันเนาะ
มาหู้กันเลยนะคอร์รัปชันรับเชิญ
คนขี้โกง
ปัญหาเนี้ยแก้ยังไง
แจ้งผู้หลงบ้าน
ฟ้องครูกะ
ไปนี่กะ
เดี๋ยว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 ป้าป้าใจเย็นป้า
สาธุเจ้าป่าเจ้าเขาเทวบุตรบดา ขอลูกขอทราบขอแจ้งให้ไอ้พวกที่โกงกินบ้านกินเมืองขอมันชิบหายไว้วอด
เอาเข้าไป
ขอมันไปจะอยู่ดีมีสุขชิบหายชิบหายสาธุ
มีแต่ในละครเท่านั้นน่ะ อ่ะความจริง โกงทั้งนั้น ไม่ช่วยอะไรเลย
บานศักดิ์สิทธิ์เลย
โทรหนึ่งสองศูนย์ห้าสายด่วนป.ป.ช.บอกเขาไปใครขี้โกงตรวจสอบเพ้อก่อนประเทศจะพินาศเนอะ